เปลี่ยนชีวิตด้วยปัญญา เปลี่ยนโชคชะตาด้วยตัวคุณ สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์ทันน์ มโนธรรมนะคะ นักโหราศาสตร์มืออาชีพค่ะ วันนี้นะคะเรามาดูดวงฟรีนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ มาดูเรื่องของการเงินการงานความรักแล้วก็ธุรกิจนะคะ ภาพรวมค่ะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะสำหรับเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ในภาพรวมไพ่นะคะที่ขึ้นสำหรับเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ก็จะบอกได้เลยว่าดีมากค่ะ เพราะว่าอย่างน้อยนะคะ คุณจะผ่านทุกอย่างทุกเหตุการณ์ไปด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ด้วยคุณธรรมความดีงามที่คุณทำมานะคะ จะทำให้คุณส่งผลให้คุณสำเร็จค่ะในเรื่องของการเงินนะคะ มีคนช่วยเหลือ มีคนที่อุปถัมภ์ค้ำจุนค่ะ ส่วนในเรื่องของการงานนะคะ ขอให้ยืดหยุ่นค่ะ งานต่างๆที่ทำนะคะ ยืดหยุ่นเราก็ทำงานร่วมกันนะคะ อย่างเป็นระบบ อย่างเป็นระเบียบนะคะ จะทำให้การงานของคุณสำเร็จและมีคนช่วยเหลือและประสบความสำเร็จตามที่คุณตั้งใจค่ะ ในเรื่องของความรักนะคะ ในเรื่องของความรักค่ะ คุณจะเจอเพื่อนเก่าคนรักเก่านะคะ หรือว่าได้มีการร่วมงานกับคนคุ้นเคย คนที่คุณรู้จักนะคะ จะทำให้สิ่งต่างๆที่คุณทำค่ะ ประสบความสำเร็จไปด้วยค่ะ ถือว่าเป็นสิ่งดีนะคะ เพราะว่าการที่ได้เจอคนคุ้นเคย ได้ทำสิ่งดีๆ ร่วมกับคนที่เคยรู้จักนะคะ จะทำให้เราทำงานได้อย่างราบรื่น แล้วก็สบายใจ แล้วก็มีคนพร้อมที่จะอุปถัมภ์ค้ำจุนค่ะ ในเรื่องต่างๆนะคะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือในภาพรวมของธุรกิจนะคะ จะมีการเกณฑ์ของการเดินทางไกลค่ะ การเดินทางจะช่วยให้คุณต่อยอดงานที่คุณทำได้อย่างดีนะคะ ประสบความสุขและก็ความสำเร็จค่ะ สุดท้ายแล้วไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามนะคะ คุณชีวิตคุณไปต่อได้แน่นอนค่ะ ขอให้คุณขยันอดทน แล้วก็มุ่งมั่นนะคะ ที่จะทำตามเป้าหมายให้ชัดเจนค่ะ สำหรับเดือนนี้ถือว่าเป็นอีกเดือนหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เรานะคะกำลังจะผ่านเข้าไปสู่ความสุขและความสำเร็จค่ะ อีกเดือนหนึ่งที่ขอให้ทุกคนนะคะ รักษาระยะห่างค่ะ ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ ทั้งตนเองและก็ครอบครัวนะคะ อย่าลืมปิดแมสนะคะ พกเจลแอลกอฮอล์ แล้วก็เว้นระยะห่างนะคะ ช่วงนี้เรายังต้องดูแลสุขภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคโควิดต่างๆนะคะ หรือเรื่องของการเดินทางต่างๆนะคะ ที่ยังอาจจะไม่ได้เปิดทุกที่ทุกสถานที่นะคะ ก็ขอให้ดูแลตัวเองค่ะ อาจารย์ ทันน์ มโนธรรมขอส่งความรักและความปรารถนาดีให้กับทุกทุกคนนะคะ ขอให้คุณประสบความสุขและความสำเร็จกันค่ะ พบกันที่ความสุขและความสำเร็จนะคะ กับอาจารย์ ทันน์ มโนธรรมค่ะ คุณสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลการดูดวงส่วนตัวนะคะ เปลี่ยนเบอร์มือถือเบอร์มงคลค่ะ เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุล หรือบวงสรวงตั้งศาลพิธีกรรมบวงสรวงใดๆก็ตามนะคะ ติดต่อสอบถามได้ค่ะ อาจารย์ทันน์ยินดีให้คำแนะนำนะคะ ติดต่อได้เลยค่ะ ตามข้อมูลด้านล่างนะคะ พบกันในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ